สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตนะคะ ความต้องการของคนแต่ละช่วงวัยไม่เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าวัยไหน หากนอนไม่พอนะคะ ก็มีผลต่อร่างกายและจิตใจ เช่นอ่อนเพลียสมาธิสั้น ความจำแย่ลงนะคะ มีความบกพร่องในการทำงานต่างๆ หากใครกำลังประสบปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะคะ รายการสุขสาธารณะมีแนวให้นำไปปฏิบัติได้ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ นอนไม่หลับแค่ปรับก็แก้ได้ อาการนอนไม่หลับมีอยู่สามแบบคือ หลับยาก ตื่นระหว่างคืน และตื่นก่อนเวลา มักเกิดขึ้นอย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์นาน สาม เดือนขึ้นไป และส่งผลต่อชีวิตประจำวันเช่นรู้สึกไม่สดชื่น อ่อนเพลีย สาเหตุ เจ็บป่วยทางร่างกาย มีโรคเรื้อรัง มีอาการปวดต่างๆ มีภาวะทางจิตใจหรือความเครียด ออกกำลังกายก่อนนอน ทำงานเล่นโทรศัพท์ หรือดูทีวี บนเตียงนอน ดื่มชากาแฟ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เข้านอนในช่วงที่ยังไม่ง่วงนอนมาก วิธีแก้ไขต้องไม่พยายามนอน เมื่อพยายามนอนมากเกินไป จะทำให้เกิดความกังวลขึ้น ทำให้นอนหลับได้ยากขึ้น ปรับห้องนอนให้เหมาะสม ปรับให้มืดและเงียบ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป ออกกำลังกายห่างจากเวลานอนอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ก่อนเข้านอน สามสิบ นาที อ่านหนังสือที่เบาสมอง ฟังเพลงไม่มีเนื้อร้อง ฝึกควบคุมการหายใจเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การปรับตัวเพื่อนอนหลับที่ดีมักต้องใช้เวลาความอดทนและความมุ่งมั่นอย่างมาก เพื่อให้สามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆในระหว่างเส้นทาง ที่มุ่งไปสู่ความสำเร็จของการนอนหลับได้ดีตามธรรมชาติ แต่หากคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนความคิดพฤติกรรม สุขนิสัยที่เป็นพื้นฐานที่ดีของการนอนหลับได้แล้วนะคะ ท้ายที่สุดคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขกับการนอนหลับยามค่ำคืน เช่นเดียวกับคนทั่วไปและท้ายนี้ ขอฝากข้อคิดให้กำลังใจในการเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่อการนอนหลับที่ดีของคุณนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประพันธ์และทีมงานขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ